ผมชื่อเด็กชายดินสอนนิพิจารณ์สมาชิกในกลุ่มมี เด็กชายธนวัฒน์สร้อยดำ และก็เด็กชายเศรษฐวุฒิศรีลาดี
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาทดลอง การหยิบออกหรือการ
การแยกสารผสมโดยการหยิบออกใช่ไหม
ออกครับ
เป็นยังไง
ครับหยิบออกช่วยกัน ค่อย
อันนี้เป็นการแยกสารระหว่างของ อะไรของแข็ง
ใช่ครับของแข็งกับของ
กับของ
เร็วครับ
เหลวไหมนะ
ไม่เหลวครับ
มันคือของอะไร ของแข็งกับของแข็งใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ของแข็งชนิดใหญ่กับของแข็งชนิด
เล็กครับ
เล็ก
เล็ก
หมดแล้วครับ
โอเค
เพื่อนสายหมดเลย หมดแล้วครับ
นี่เป็นการแยกสารผสมโดยการ หยิบออกใช่ไหม เรียบร้อย
สวัสดีครับ
โอเค
ชื่อเด็กชายรัชชานสุวรรณสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ เด็กชายธนพลสิงห์พันธ์สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้จะมาทำการทดลอง
การทดลองการแยกสารผสมโดย
การร่อนครับ
การร่อนใช้อะไรร่อน
ที่ตักปลาครับ
ตะแกรงใช่ไหมตะแกรงที่ตักปลาแล้วอันนั้นคืออะไรเป็นผงผง
น้ำตกปลาครับ
ลำตกปลาครับ
หืม
ลำครับ
อ๋อรำโอเค ไหนวิธีการทำ
เขียนดีๆนะมันหกนะ
เดี๋ยวมึงร่อนดิ เดี๋ยวมาร่อนดิพอแล้ว
อย่าพึ่งกูบอกให้เต็มวันนี้
ให้เต็ม เสร็จแล้วก็ร่อน ร่อนยังไง ร่อนให้ออก
ครูครับมันไม่ลง
แล้วเวลาร่อน ลง ลงโอเค
แต่มันลงนี่เลย
ร่อนให้มันหมดนะ ร่อนให้มันหมดนะ
แล้วของมันว่าไง
เอา ร่อนยังไง เหมือนกันทำอาหาร ทำขนม เอาเวลาร่อนแล้วเนื้อข้างล่างมันเป็นยังไง
ละเอียดครับ
ละเอียดครับ
เนื้อละเอียดใช่ไหมแล้วข้างบนน่ะ
มันแข็งอยู่ครับมันไม่ค่อยละเอียด
ข้างบนมันไม่ละเอียดใช่ไหมแล้วทำไมเราถึงร่อน
เพราะว่ามันไม่ละเอียด
ร่อน เพื่อให้ผงมัน
นุ่ม
ละเอียด
นุ่มละเอียดใช่ไหม แล้วใช้อะไรร่อน
ใช้ตะ
ลำครับ
ลำ
รำ ซึ่งมีผิวเป็นยังไง
ครูค่ะ
แข็งไหม
ไม่ครับ
ไม่ครับ
ไม่แข็ง
นุ่มครับ
นุ่มยืดหยุ่นใช่ไหม
แล้ว
ลงให้หมดเลย ครูไม่เอาไปจุ่ม
โอเคเรียบร้อย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุริยาชิวการ และสมาชิกในกลุ่มดังนี้คุณครูอภิชัย ล้างมือครับ
วันนี้มาทำอะไร
ลอง
วันนี้มาทดลองการแยกสารผสมโดยใช้อะไร
แม่เหล็ก
โดยใช้แม่เหล็กไหนวิธีการทำยังไง ไหน ไหนยกให้ดูด้วย
อุ้ย
ไหนทำทุกคนทำทุกคน
เอาดิฟอยจี้ดิ
ทำทุกคน
เดี๋ยวจี้ดิฟอย
อันนี้เป็นการแยกสารโดยใช้แม่เหล็กใช่ไหม
ใช่
เราแยกยังไงแยกระหว่างสารอะไรกับสารอะไร
เหล็กตะไบครับ
เหล็กตะไบกั
ทรายครับ
บทราย ทำไมถึงใช้วิธีการแยกโดยใช้แม่เหล็ก
เป็นเหล็ก
มันเป็น
เหล็กครับ
เหล็กใช่ไหม โอเค เรียบร้อย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายถาวกรสุนทองมีสมาชิกดังนี้คือเด็กชายธีรพัฒน์ลันเวียกับเด็กชายอนวัฒน์รัตน์เจริญ สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้จะมาทำทดลอง
ทดลองเรื่อง
วิทยาศาสตร์เรื่อง การแยกผสม
การแยกสารผสมโดยการ
ตกตะกอนครับ
โดยการตกตะกอนตกตะกอนยังไง
คือเราจะปล่อยทิ้งน้ำไว้ครึ่งชั่วโมงทำให้น้ำใส
น้ำนี่คือน้ำอะไร
น้ำโกโก้
น้ำโกโก้
น้ำดินครับ
น้ำ
ดินครับ
ดิน ดินมันเป็นยังไง
ดินทรายครับ
ดินทราย
เอามาผสมกับน้ำ
ที่
ที่มันตกก่อน
แล้วก็รอทิ้งไว้ใช่ไหม
ใช่ครับ1 ชั่วโมงครับ
ทิ้งไว้กี่ชั่วโมง
1 ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงครับ
โดยประมาณแล้วก็รอดูว่า มันเป็นยังไง
แล้วก็
รอดูว่าจะตกตะกอนได้มากน้อยแค่ไหนใช่ไหม
เอาอะไรอันท้ายอ่ะ
แล้วก็ เราจะมาดูกันอีกที ตอนไหน
อีกตอนครึ่งชั่วโมงครับ
อีกครึ่งชั่วโมงใช่ไหมโอเค ปรบมือ
ใช่ ก็ถ่ายเลยนะพูดถ่ายเลยนะครับ